เป็นไวรัลสุดฮาหนุ่มเผยคลิปเพื่อนพายเรือมาหาแม้น้ำท่วมก็ไม่อาจขวางกั้นมิตรภาพ โซเชียลแห่ดูกว่า สองจุดห้า ล้านครั้ง มีรายงานว่าหลังจากเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลทำให้หลายคนต้องลุยน้ำออกมาจากบ้าน และการสัญจรค่อนข้างลำบาก แต่ในโลกออนไลน์มีคลิปเรียกรอยยิ้มจากผู้ใช้ TikTok bad underscore friends ที่ได้เผยคลิปเพื่อนกำลังพายเซิร์ฟบอร์ดมาหา พร้อมกับตะโกนว่ามาช่วยเราเพื่อน โดยเจ้าของคลิประบุว่าเราห่างกันบ้างก็ได้นะเพื่อน ก็พยายามเจอกันเกินไปอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ทั้งยังแซวด้วยว่าแม้น้ำท่วมก็ไม่สามารถขวางกั้นมิตรภาพได้ โดยพบว่าคลิปดังกล่าวได้มีคนเข้ามาดูกว่า สองจุดห้า ล้านครั้งเลยทีเดียว